ลงทุนเท่าไหร่ถึงได้ Passive Income เดือนละ 20,000 สวัสดีค่ะ Fah Money More นะคะสำหรับการสร้าง Passive Income เนี่ยก็คือการที่เราสะสมสินทรัพย์การลงทุนที่สามารถสร้างกระแสเงินหรือว่าสร้างรายได้กลับมาให้เราในอนาคตได้อย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะและก่อนที่เราจะไปสร้าง Passive Income นะคะเราก็จะต้องรู้จักเรื่องของประเภทของสินทรัพย์ในการลงทุนก่อนเพราะว่าแต่ละประเภทเนี่ยก็จะให้ผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงที่แตกต่างกันเลยนะคะถ้าประเภทไหนที่ให้ผลตอบแทนสูงนั่นหมายความว่าความเสี่ยงก็สูงตามมาด้วยเช่นกันค่ะ และคำถามที่ว่าลงทุนเท่าไหร่ถึงจะได้ Passive Income เดือนละ 20,000 นะคะ สูตรง่ายๆเลยก็คือให้เราเอา Passive Income ที่เราต้องการต่อปีก็คือ 240,000 นะคะ หรือว่าเดือนละ 20,000 หารด้วยอัตราผลเฉลี่ยต่อปีของสินทรัพย์ที่เรานำไปลงทุนนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเรานำเงินไปฝากไว้ในบัญชีออมทรัพย์ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ 0.5% ต่อปีนะคะ แบบนี้ถ้าเราต้องการ Passive Income ปีละ 240,000 หรือว่าเดือนละ 20,000 เราต้องมีเงินในบัญชีออมทรัพย์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็ให้เราเอา 240,000 หารด้วย 0.005 นะคะ ก็จะเป็นตัวเลขอยู่ที่ 48 ล้านนั่นเองค่ะสรุปแล้วนะคะ เราก็ต้องมีเงินฝากในบัญชีออมทรัพย์ 48 ล้าน เพื่อที่ว่าเราจะได้ Passive Income เดือนละ 20,000 หรือว่าปีละ 240,000 นั่นเองค่ะ แล้วถ้าเราเรียนรู้เรื่องการลงทุนมากขึ้นนะคะ แล้วมาขยับลงทุนในกลุ่มของตราสารหนี้หรือว่าหุ้นกู้เอกชนนะ ตอนนี้ถ้าเครดิตความน่าเชื่อถือดีๆจากอันดับสูงๆเลยอะค่ะ ผลตอบแทนเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3% ต่อปีนะคะ แบบนี้ถ้าเราลงทุนในกลุ่มตราสารหนี้ เราอยากได้ Passive Income เดือนละ 20,000 หรือว่าปีละ 240,000 เนี่ย ก็ให้เรานะคะเอา 240,000 ไปหารกับ 0.03 นะคะ ก็จะได้เป็นตัวเลขเงินลงทุนอยู่ที่ 8 ล้านบาท และหากใครนะคะชอบลงทุนในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นการเพื่อปล่อยเช่าหรือว่าลงทุนในกองทุนรวม หรือว่าลงทุนในกองหลีดต่างๆนะคะ กลุ่มพวกนี้จะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ 6% ต่อปี และถ้าหากว่าใครอยากได้ Passive Income เดือนละ 20,000 หรือว่าปีละ 240,000 แบบนี้ต้องเตรียมเงินลงทุนเท่าไหร่นะคะ นำเครื่องคิดเลขขึ้นมาเลยค่ะ ให้เราเอา 240,000 นะคะ หาร 6% ก็เป็นเงินต้นอยู่ที่ 4 ล้านบาทนั่นเองค่ะ หมายความว่าให้เราเตรียมเงิน 4 ล้านบาทแล้วไปลงทุนให้ได้ 6% นะคะ ก็จะได้ Passive Income เดือนละ 20,000 ตามที่เราต้องการค่ะ ประเภททั้งหมดที่เราเรียนรู้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีออมทรัพย์นะ หรือว่าตราสารหนี้หุ้นกู้เอกชน หรือว่ากลุ่มอสังหาค่ะ พวกนี้ผลตอบแทนจะค่อนข้างคงที่นะคะ ไม่ได้ผันแปรอะไรมากมาย ส่วนใครที่สามารถรับความเสี่ยงได้มากขึ้น เราก็อาจจะไปลงทุนในกลุ่มหุ้น หรือว่ากองทุนรวมหุ้น หรือว่าการลงทุนทางเลือกอื่นๆนะคะ ซึ่งผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีเนี่ยในกลุ่มของหุ้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10% ต่อปี แต่ก็ต้องแลกด้วยความผันผวนของราคาตลาดเช่นกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามาลงทุนในกลุ่มของหุ้นแล้วได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 10% เราจะต้องเตรียมเงินลงทุนเท่าไหร่นะคะ มาคำนวณพร้อมกันเลยค่ะ ก็ให้เราเอา 240,000 นะคะ หารด้วย 10% ก็จะเป็นยอดเงินต้นทั้งหมดอยู่ที่ 2,400,000 บาทนั่นเองค่ะ ทั้งหมดก็เป็นตัวอย่างเพื่อให้เราเห็นภาพเพื่อที่เราจะได้ไปวางแผนเพื่อสร้าง Passive Income ให้กับตัวเรานั่นเองค่ะ และการลงทุนในสินทรัพย์เพียงอย่างเดียวนะคะ อาจจะทำให้เราเกิดความผันผวนในระหว่างการลงทุนได้ ดังนั้นแนะนำเลยว่าควรกระจายความเสี่ยงไปในสินทรัพย์การลงทุนในหลากหลายประเภททั้งหมดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าการลงทุนจะมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งก็ช่วยให้เราเนี่ยใช้เงินต้นได้น้อยลง เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้เร็วขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือวินัยในการสร้างทรัพย์สินในการลงทุนอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มี Passive Income ตามที่เราต้องการได้อย่างต่อเนื่องในอนาคตค่ะ และถ้าหากว่าใครนะคะอยากสร้างพอร์ต Passive Income นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามฟ้าตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ